สวัสดีครับ Banana Movie ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวของเซนเซย่า Dark Wing อิเซไกปีกดำแห่งยมโลกในคลิป EP ที่ 2 นะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยได้รับชม EP ที่ 1 นะครับแนะนำให้ไปชม EP ที่ 1 กันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ด้านล่างนี่คือสงครามระหว่างอาเทนาและฮาเดสนะครับและในครั้งนี้ตัวเอกของเรานั้นจะไปอยู่ฝั่งยมโลกนะครับ เรื่องราวของ Dark Wing อิเซไกนั้นเริ่มจะเข้มข้นขึ้นแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปรับชม EP ที่ 2 กันได้เลยครับ เรื่องราวต่อจากในคลิปที่แล้วเลยนะครับโชอิจิโร่พระเอกของเรานั้นได้เสียชีวิตจากโลกเบื้องบนด้วยเหตุการณ์เรือล่มนะครับและมาอยู่ยังเอลิเชียนแห่งนี้เพื่อนๆลองสังเกตกันดีๆนะครับจะได้เห็นเงาของสองเทพฮิปนอสและธานาทอสด้วยนะครับ และตอนนี้นะครับโชอิจิโร่พระเอกของเรานั้นก็ได้มาพบกับเจ้านรกฮาเดสแล้วนะครับแต่ท่าทางของเจ้านรกนั้นผิดกับที่โชอิจิโร่นั้นคิดเอาไว้มากเลยท่าทางอันมุ้งมิ้งของเจ้านรกนะครับผิดกับคอสโมที่ถูกแผ่ซ่านออกมาเลยโชอิจิโร่นั้นพยายามสอบถามว่าคุณคือผู้ชุบชีวิตฉันขึ้นมาใช่ไหมแต่เมื่อลุกขึ้นยืนนะครับก็ถูกคอสโมของฮาเดสนั้นกดลงกับพื้นทันที ซึคุชิมะได้บอกว่าถ้าเธอยืนขึ้นตรงๆจะรับคอสโมของท่านฮาเดสไม่ไหวตอนนี้กรุณาคุกเข่าลงกับพื้นก่อนจากบทสนทนาของฮาเดสและซึคุชิมะนะครับทำให้เราได้รู้ว่าหญิงสาวคนนี้เธอก็คือแพนโดล่านั่นเองเป็นเหมือนที่เพื่อนๆคาดการไว้เลยใช่ไหมครับและตอนนี้เจ้านรกนั้นก็มีบัญชาให้ไวเวิร์นออกไปทำภารกิจแล้วนะครับภารกิจในครั้งนี้ก็คือการสอดแนมและลอบสังหารอาเทนาที่กำลังจะคืนชีพขึ้นมาบนโลกนี้จากนั้นเจ้านรกสดมุ้งมิ้งของเรานะครับก็ถอนหายใจและพูดว่า ฮ่าช่วยทำหน่อยนะ ไม่อย่างนั้นเอลิเชียนแห่งนี้ได้หายไปแน่ๆฝั่งโชอิจิโร่นั้นเพิ่งจะได้รับตำแหน่งสเปกเตอร์มาหมาดๆแต่ก็ได้รับภารกิจสำคัญทันทีและตอนนั้นเองนะครับแพนโดล่านั้นได้พาโชอิจิโร่ไปยังสะพานเชื่อมโลกเบื้องบนและต่อไปนี้แอดมินจะขอเรียกซึคิชิมะว่าแพนโดล่าแล้วกันนะครับง่ายดีเมื่อไปถึงที่นั่นนะครับทั้งคู่ก็ได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าฮาปี้ฮาปี้นั้นแนะนำเรื่องราวต่างๆให้กับโชอิจิโร่นั้นได้รู้มากมายและก็รวมถึงเรื่องที่แพนโดล่านั้นคอยดูแลโชอิจิโร่ถึง1 ปีเต็มๆฮาปี้ยังพูดต่ออีกว่าเอาเถอะก่อนจะรู้รายละเอียดมากกว่านี้ยังคงมีสิ่งที่ต้องทำก่อนและสิ่งนั้นก็คือซาวน่านั่นเองนะครับการพักผ่อนเป็นสิ่งที่สำคัญต่อร่างกายมากๆเลยนะนี่คืออีกด้านหนึ่งของฝั่งกองทัพยมโลกจริงๆนะครับในภาคนี้เป็นเซนเซย่าที่ไร้ความวิตกกังวลและไม่เครียดกันเลยนะครับฮาปี้นั้นได้เริ่มเล่าว่าคอสโมของท่านฮาเดสนั้นได้ช่วยให้เหล่าสเปกเตอร์ทยอยกันฟื้นขึ้นมาสงครามระหว่างอาเทนาและเจ้านรกฮาเดสนั้นไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วเหล่าเทพเจ้านั้นก็ไม่สนใจอะไรโลกเป็นพิเศษเรียกว่าเลิกสนใจไปแล้วก็จะดีฝ่านะครับสิ่งที่กองทัพยมโลกนั้นต้องการเพียงอย่างเดียวก็คือความสงบใช้ชีวิตอย่างสันติที่เป็นแบบนี้สาเหตุหลักๆก็เกิดจากการที่กองทัพอาเทนาบุกโจมตียมโลกเมื่อครั้งอดีตในตอนที่เริ่มสงครามขึ้น เหล่าชาวบ้านวิญญาณและสเปกเตอร์ที่อาศัยอยู่ในยมโลกแห่งนี้ ได้เสียชีวิตกันไปเป็นจำนวนมาก ในการโจมตีครั้งนั้นมีผู้เสียสละไปเป็นจำนวนมาก ท่านเจ้านรกของเรานั้นต้องอาศัยคอสโมทั้งหมดที่มี เพื่อย้ายดวงวิญญาณและเหล่าสเปกเตอร์ผู้รอดชีวิต มายังเอลิเชียนแห่งนี้ ถึงแม้ที่นี่จะเป็นดินแดนของเหล่าเทพ แต่ท่านเจ้านรกนั้นก็ยังอนุญาตให้พวกเรามาหลบอยู่ที่นี่ได้ เมื่อเวลาผ่านไป คนตายที่มีพรสวรรค์ก็จะถูกคืนชีพขึ้นมา โดยประสานเข้ากับวิญญาณของเหล่าสเปกเตอร์ และนี่คือสาเหตุที่โชอิจิโร่นะครับมีวิญญาณของราดาเมนทิสนั้นสถิตอยู่ในตัว เมื่อออกจากซาวน่านะครับฮาปี้ก็ได้พาทั้งหมด ไปดูประตูสู่โลกเบื้องบนนะครับ เอาละไหนๆก็ไหนๆแล้ว พวกเจ้าทั้งหมดนั้นไปพร้อมๆกับข้าเลยกันแล้วกัน ไปทำภารกิจด้วยกันเลยเป็นยังไงล่ะ ในตอนนั้นเองนะครับ ทั้งสามก็มุ่งหน้าสู่โลกเบื้องบน ในภารกิจสังหารอาเทนาแบบชิวๆ ในการวาร์ปครั้งนี้นะครับ เนื่องจากพลังของอาเทนานั้นยังไม่ตื่นดี จึงทำให้สามารถมาโผล่ที่วิหารของอาเทนาได้เลย เอาล่ะ พวกเรามาทำภารกิจให้เสร็จสิ้นกันเถอะ ก่อนที่เหล่าเซนจะรู้ตัว เมื่อสรุปจบงานพวกเราก็จะได้กลับบ้านกันสักที ถึงจะบอกว่าเป็นการสังหารอาเทนาก็เถอะนะ แต่ขอบอกไว้เลยว่าเทพเจ้านั้นฆ่าไม่ตายหรอก สิ่งเดียวที่จะทำได้ ก็คือเอาธนูที่ได้รับจากท่านฮาเดสนั่นแหละ เพียงแค่พุ่งธนูดอกนี้ไปใส่อาเทนา ภารกิจของพวกเรานั้นก็จะเสร็จสิ้นทันที แต่โชอิจิโร่กลับถามว่า และถ้าปล่อยให้อาเทนารอดชีวิตล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น แต่คำตอบที่ได้รับก็คือ เมื่ออาเทนาลืมตาตื่นขึ้นบนพื้นโลก ทุกชีวิตนั้นจะดับสิ้น สงครามจะมาถึงที่นี่อีกครั้ง ในตอนนี้โชอิจิโร่ของเรานะครับเข้าใจดีแล้วนะครับ เพื่อปกป้องคัทลียาเพื่อนสมัยเด็กของเขา และน้องชายฝาแฝดของตัวเอง เพื่อให้ไม่ประสบเคราะห์ร้ายในอนาคตที่จะเกิดขึ้น มีแต่ต้องสังหารอาเทนาเท่านั้น ในตอนนั้นเองนะครับสามมือสังหารสุดชิวๆของยมโลกก็ได้มาถึงหน้าห้องนอนของอาเทนาแล้ว และโชอิจิโร่ซึ่งรับหน้าที่เป็นมือสังหาร ในตอนนี้เขาสัมผัสคอสโมของไวเวิร์นได้อย่างชัดเจนในเสี้ยววินาทีนั้นเองนะครับ แขนขวาของโซอิจิโร่ก็ได้สวมเซอร์พิษของไวเวิร์นก็ให้แล้ว และธนูที่จะดับลมหายใจของอาเทนาก็ได้ถูกซัดออกไป แต่ธนูยังไม่ทันได้โบยบินเลยนะครับ ก็ถูกจุดเอาไว้ด้วยฝ่ามือของใครบางคน โชอิจิโร่นั้นได้ตกใจนะครับ และก็พูดขึ้นมาว่า อะไรกันเนี่ย โชจิโร่และโชจิโร่คนนี้นะครับ คือโกเซนเจมินี่ผู้เป็นน้องชายฝาแฝดของโชอิจิโร่นั่นเอง ทางด้านเจมินี่เองก็ตกใจนะครับ ทำไมถึงเป็นพี่ไปได้ จากนั้นอาเทนาก็ตื่นมาจากที่นอนนะครับ นั่นมันโซอิจิโร่ใช่ไหม เหตุการณ์พลิกผันเกินจะคาดการณ์แล้วนะครับ น้องชายที่ตัวเองอยากจะปกป้องกลับกลายเป็นโกเซนเจมินี่ และเพื่อนสนิทนั้นคัทลียากลับกลายเป็นอาเทนา เมื่อเหตุการณ์เป็นแบบนี้ และไวเวิร์นของเราจะทำยังไงดีล่ะครับ เรื่องราวนั้นคงต้องกลับมาเล่าฝั่งแซงโทรี่กันสักนิดนะครับ นี่คือแซงโทรี่ที่มีเหล่าเซนต์ผู้รักความยุติธรรม เป็นนักสู้ในตำนานเพื่อปกป้องอาเทนาให้รอดพ้นจากภัยพิบัติในโลกนี้ และเซนต์แต่ละคนนะครับก็อย่างที่รู้ๆกัน เขาจะมีดวงดาวประจำเป็นของตัวเอง นี่คือเรื่องเล่าฝั่งแซงโทรี่1 ปีก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เรือล่มในทะเลนะครับ นี่คือโชจิโร่นะครับ ซึ่งเป็นน้องชายฝาแฝดของโชอิจิโร่พระเอกของเรานั่นเอง เขาได้ไปเรียนต่อต่างประเทศ และตอนนี้เขาได้แอบกลับมาที่ญี่ปุ่น เพราะว่าเขาตั้งใจจะมาศึกษาต่อที่นี่ คนที่รู้ก็มีเพียงแต่คัทลียาซึ่งเป็นเพื่อนในวัยเด็กเท่านั้น และในการมาครั้งนี้ก็จะเป็นการมาเซอร์ไพรส์พี่ชายของตัวเอง และไม่ได้บอกก่อนด้วยนะครับ ว่าจะมาเรียนโรงเรียนเดียวกันอยู่ที่นี่ ซึ่งฝั่งพี่ชายก็ดีใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้เจอน้องชายมานานแล้ว และนี่คือวันแรกที่ทุกคนนั้นกำลังจะไปที่โรงเรียนใหม่ แต่ในตอนนั้นเองนะครับ โชจิโร่นั้นก็สังเกตเห็นถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้น เหมือนจะมีอะไรอยู่ตรงซอกตึกด้วย ในตอนนั้นเองนะครับ เขาจึงบอกให้คัทลียาและพี่ชายของตัวเองนั้น ไปรอรถที่ด้านหน้าก่อน เดี๋ยวเขาจะไปห้องน้ำสักนิด โซจิโร่ได้รีบวิ่งออกไปทันที และได้ตามไปจนถึงซอกตึกที่ด้านใน และที่นั่นเองนะครับ ก็มีเงาดำๆตะคุ่มอยู่ที่นั่น ลักษณะท่าทางน่าสงสัยนี้มันคืออะไรกัน โชอิจิโร่นั้นได้พูดขึ้นมาว่า เน่ พวกนายจะไปไหนกันไม่ทราบ พวกนายตายไปแล้วนี่นา เป็นทหารของกองทัพยมโลกเลย แต่จู่ๆนะครับก็มีเสียงพูดแทรกขึ้นมา ไม่ใช่หรอก เจ้านั่นคือนักสู้ของแซงทูรี่ที่ตายในสงครามศักดิ์สิทธิ์เมื่อครั้งที่แล้ว แต่ฮาเดสน่ะเลือกจะใช้พวกมันเพื่อมาเอาชีวิตของอาเทนา ต่อให้ข้าตายไปยังไงเดี๋ยวก็ฟื้นขึ้นมาอีก โชจิโร่นะครับเมื่อได้ยินดังนั้นก็พูดขึ้นมาว่า ไม่ต้องห่วงนะ ถ้าอย่างนั้นวิชาของผมก็นับว่าเข้าทางเลย ถึงจะเป็นรุ่นพี่เมื่อครั้งอดีต แต่ตอนนี้ผมก็กำลังปกป้องโลกอยู่นะ เอาล่ะ ไปสู่โลกต่างมิติซะเถอะ Another Dimension และนี่คือพลังของโกเซนเจมินี่นะครับ ที่พวกเราได้รู้จักกันดี นี่ก็แสดงว่าโชจิโร่นั้นเป็นเซนตั้งแต่ก่อนที่ขึ้นเรือแล้วนะครับ มาดูต่อกันสักนิดนะครับ ชายใส่แว่นผู้ที่ยืนคุยกับโชจิโร่ในครั้งนี้ ก็คือชายที่เป็นโกเซนแอเลียสนะครับ เขามีชื่อว่าเทเซอุส และที่แอเลียสมาที่นี่นะครับ ก็ด้วยภารกิจปกป้องอาเทนานั่นเอง และในตอนนั้นเองนะครับ แอเลียสเองก็รู้สึกได้ว่า เหมือนมีคอสโมที่ขัดแย้งกันอยู่แถวๆนี้ แต่เขาก็ไม่พบผู้ใดเลย และเมื่อทั้งหมดไปถึงโรงเรียนนะครับ ที่ด้านหน้าของโรงเรียนอันเงียบสงบแห่งนี้ นี่คือวันปฐมนิเทศเด็กใหม่ และในวันปฐมนิเทศนี้นะครับ โชจิโร่ก็ได้พบว่านอกจากตัวเขาเองที่เป็นโกเซนเจมินี่ก็มีเทเซอุสที่เป็นโกเซนแอเลียสแต่นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีโกเซนไอโอลอสอีกด้วย และการที่โกเซนทั้ง3นั้นมาปรากฏตัวที่ญี่ปุ่นแห่งนี้นะครับ ก็จะเป็นข้อยืนยันแล้วว่ามาเพื่ออารักขาคัทลียาโดยเฉพาะที่จะกลายเป็นอาเทนาในกาลต่อไป และในวินาทีนั้นเองนะครับโซจิโร่นั้นได้สังเกตเห็นว่าหญิงสาวคนหนึ่งที่เปล่งคอสโมออกมาและจ้องเขม็งมาทางคัทลียาเป้าหมายของเธอนั้นคืออะไรกันแน่นะครับ หลังจากเหตุการณ์ปฐมนิเทศผ่านมาประมาณ 3-4 วันเหตุการณ์ก็ยังปกติสุขอยู่ทั้ง3คนก็มาคุยกันนะครับว่าการที่พวกเขารับรู้ถึงคอสโมประหลาดในวันปฐมนิเทศนั้นหรือว่าเป็นเพราะว่าคิดไปเอง ทางด้านโชจิโร่นะครับซึ่งไม่ค่อยจะชอบล้ออะไรนานๆก็เอาอย่างนี้ดีฝ่าไปคุยกับเจ้าตัวให้มันรู้ดำรู้แดงไปกันเลยแต่ผิดคาดนะครับเมื่อเข้าไปถึงโชจิโร่นั้นกลับถูกทักทายก่อนเลยนะครับคุณโกเซนเจมินีในตอนนั้นเองนะครับเธอก็ได้แนะนำตัวว่าเธอคือสเปกเตอร์เนโคเมนเชอร์ชาร์ลอต เธอนั้นมาทำภารกิจตามคำสั่งของแพนโดล่าให้มาเฝ้าสังเกตการอาเทนาเมื่อแนะนำตัวกันแล้วนะครับโชจิโร่นั้นได้รู้ดีว่ากองทัพสเปกเตอร์นั้นได้เริ่มเคลื่อนไหวแล้ว โชจิโร่นั้นไม่มีทางเลือกจำเป็นต้องกำจัดศัตรูลงซะที่นี่เมื่อโชจิโร่นั้นแสดงท่าทางมุ่งร้ายนะครับชาร์ลอตก็ได้บอกว่าคงต้องคุยกันด้วยกำปั้นและคอสโมแล้วล่ะค่ะนี่คือสเปกเตอร์เนโคเมนเชอร์ชาร์ลอตแห่งดาวเทเลนะครับและวันนี้นะครับจะได้ปะทะกับโกเซนเจมินีชาร์ลอตนั้นชิงจู่โจมก่อนเลยนะครับ เชิญรับชมการไล่ลำของวิญญาณคนตายเมื่อโชจิโร่นั้นรู้ตัวก็สายไปซะแล้วนะครับเขาได้ถูกวิญญาณคนตายนั้นตึงอยู่กับที่ทำให้โชจิโร่นั้นไม่สามารถจะขยับตัวเองได้ วิญญาณแห่งความแค้นตายไปแล้วก็ยังมีความแค้นอยู่สินะถ้าอย่างนั้น จงไปสุดขอบมิติซะเถอะ โชจิโร่นั้นได้ใช้ Another Dimension นะครับเปิดประตูสู่โลกต่างมิติได้ดูดเอาวิญญาณคนตายและสเปกเตอร์ชาร์ลอตเข้าไปด้วยแต่ด้วยความที่เป็นคนมีเมตตานะครับเฉพาะสเปกเตอร์ชาร์ลอตเท่านั้นที่ถูกดึงกลับมาบนผืนโลกถึงจะไม่ตายนะครับแต่ก็ทำให้สเปกเตอร์ชาร์ลอตนั้นบาดเจ็บพอสมควรเลยทีเดียว และการออมมือในครั้งนี้ของโชจิโร่นะครับเรียกว่าอาจจะนำภัยร้ายมาสู่ตัวเองเลยก็ว่าได้เพราะว่าโชจิโร่นั้นได้ถูกชาร์ลอตเล่นงานก็ให้แล้วชาร์ลอตได้บอกว่าสิ่งที่คล้ายหมอกที่อยู่รอบตัวโชจิโร่นั้นจริงๆแล้วคือวิญญาณคลั่งแค้นของคนตายและนี่คือการโจมตีของสเปกเตอร์เนโคเมนเชอร์นะครับท่านี้ชื่อว่ามัว Resurrection ซึ่งพายุแห่งความคลั่งแค้นของคนตายนั้นจะพัดพาเจมินี่ให้ร่วงหล่นลงสู่พื้นโดนกระแทกเข้าไปขนาดนี้นะครับเรียกว่าถ้าเป็นคนธรรมดาก็คอหักตายไปแล้วถึงจะออมมือแต่คุณก็เป็นคนที่มีจิตใจดีนะโกเซนเจมินี่แต่เจมินี่ของเรานะครับก็ยังไม่เสียท่าเขาได้ลุกขึ้นมาและพูดว่าต้องขอโทษด้วยที่ดูหมิ่นคนตายแล้วสิ ที่ฉันสัมผัส คอสโมของเธอเองก็ไม่ได้เลวร้ายนี่นาเมื่อได้ยินดังนั้นนะครับชาร์ลอตก็ถอดเสื้อพิษออกทันทีเอาล่ะใช่อย่างนั้นมาคุยกันไหมล่ะศึกนี้เรียกว่าอาจจะจบลงอย่างง่ายดายนะครับเพราะว่าโชจิโร่ของเราก็ได้ถอดชุดเกราะทองคำออกแล้วเอาล่ะถ้าอย่างนั้นคงต้องไปหาที่นั่งคุยกัน บอกแล้วครับว่าเซนเซย่าภาคนี้มันชิวจริง ๆ เลย และไม่มีที่ไหนในการนั่งคุยกันจะเหมาะมากกว่าร้านเบอร์เกอร์อีกแล้ว ในตอนนั้นเองนะครับ ชาลอตเองเธอก็กินไม่ยั้งเลย เธอบอกว่าหลังจากที่ใช้คอสโมไปแล้ว เธอก็หิวมากซะด้วย แต่ตอนนั้นเองนะครับ สิ่งที่โชจิโร่ได้รับรู้จากชาลอตก็คือ ถึงสงครามจะยังไม่เริ่ม แต่ก็มีกองทัพยมโลกนั้นเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมาก นี่จะบอกให้เลยนะ ฝั่งยมโลกนะ่ะอยากจะได้เพียงสันติเท่านั้น และถูกพวกเซนน่ะฆ่าไปไม่รู้ตั้งกี่คน และถ้าจะพูดว่าเป็นคำสั่งของอาเทนาก็ไม่น่าว่าจะเป็นไปได้ เพราะว่าอาเทนาตอนนี้ก็แทบจะยังไม่ตื่นเลย แต่ว่าเรื่องนี้อาจจะมีเงื่อนงำก็ได้นะ ยังไงคุณโกเซนเจมินี่ก็ลองสืบดูให้หน่อยสิคะ โชทาโร่ก็ตบปากรับคำนะครับ บอกว่าเดี๋ยวจะถามพรรคพวกดูให้ ว่าทำไมสงครามยังไม่เริ่ม ก็ดันมีการเข่นฆ่ากันซะแล้ว โชทาโร่ก็ได้เอาเรื่องนี้นะครับ ไปเล่าให้กับไอโอลอสได้ฟัง ไอโอลอสตอนนี้นะครับ อยู่ในสถานะของอาจารย์ที่มาสอนที่โรงเรียนแห่งนี้ หลังจากที่ได้คุยกันแล้วนะครับ ไอโอลอสเองก็ตั้งใจแล้วว่าจะสืบเรื่องนี้ให้กระจ่างให้จงได้ ในตอนนั้นเองความทรงจำก็ผุดขึ้นมาในหัวของไอโอลอส ความทรงจำที่เป็นเงาร่างที่พวกเรานั้นคุ้นเคยเป็นอย่างยิ่ง ไอโอลอสซึ่งตอนนี้นั้นเหมือนได้รับบาดเจ็บหนักเลยนะครับ นี่มันเกิดอะไรขึ้น เงาร่างนั้นมันคืออะไรกันแน่ และตอนนั้นเองนะครับ ชายคนหนึ่งก็ปรากฏตัวต่อหน้าไอโอลอส ชายคนนี้ก็คือโกเซนแคปปิคอนนั่นเอง เรื่องราวของเซนเซย่า Dark Wing อิเซไกนั้นกำลังเข้าสู่บทที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ และสำหรับคลิปใน volume ที่ 2 นี้ก็คงต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ ยังไงแอดมินจะพยายามรีบทำให้จนถึงตอนปัจจุบันให้เร็วที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้เราจะไปต่อกันที่ episode G นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดแอดมินก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และเหมือนเดิมนะครับก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ